แบบนี้ไบรตันก็หวานเจี๊ยบนะครับ อือหือ เฮแล้วเฮเล่านะครับ คาโอรุ มิโตมะสะบัดน้ำหมึกต่อสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับ ผลงานดีก็ต้องมอบรางวัลให้ซะหน่อยเมื่อไบรตันทำการจับคาโอรุ มิโตมะต่อสัญญาใหม่เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เขาผ่านการลงสนามไป ห้าสิบสอง เกมนับตั้งแต่ย้ายมาจากคาวาซากิฟอนตาเร่นะครับและสร้างผลงานน่าประทับใจเลยทีเดียวกับการลงสนามในซีซั่นที่แล้วนะครับ มิโตมะยังยิงไปแล้ว สิบสาม ประตูและกลายเป็นตัวหลักในทีมของโรเบโต เดซบี้ ทำให้สโมสรตัดสินใจมอบสัญญาใหม่ให้กับเขา สัญญาเดิมของเขาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า และการต่อสัญญาใหม่ยังทำให้เขารับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นหนึ่งในคนที่รับค่าจ้างเยอะที่สุดของสโมสรไปแล้วสำหรับคาโอรุ มิโตมะนะครับ โรเบโต เดซบี้ได้พูดสั้นๆถึงการต่อสัญญาใหม่ของมิโตมะเขาบอกว่า เป็นข่าวอันยอดเยี่ยมเลยนะ คาโอรุคือนักเตะระดับท็อปของเรา แข้งวัย ยี่สิบหก ปีอย่างมิโตมะผ่านการตกเป็นข่าวย้ายจากไบรตันในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ด้วยผลงานที่น่าประทับใจโดยสโมสรหลายทีมครับ อยากจะได้เขามากๆเลยพร้อมกับแลกเงินก้อนโตนะครับ เขาย้ายมาอยู่กับไบรตันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัวประมาณ สองจุดหก ล้านปอนด์และราคาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับและการต่อสัญญาใหม่จะทำให้ค่าตัวพุ่งสูงขึ้นไปอีกครับ โอ้โห แบบนี้ไบรตันก็บอกว่าหวานเจี๊ยบนะครับ ฤดูกาลนี้มิโตมะผ่านลงสนามไป สิบเอ็ด เกม ทำไป สาม ประตูกับ สี่ แอสซิสต์นะครับ ฟอร์มก็ร้อนแรงเหมือนเดิมนะครับ อือหือ นั่นแหละครับ ราคาก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าค่าฉีกสัญญาก็น่าจะสูงเลย โอ้โห นั่นเลยครับ ไบรตันเลยจับต่อสัญญาไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็มีสัญญากับไบรตันจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วทีมไหนอยากจะได้ ก็ต้องมาตามกันในช่วงตลาดซัมเมอร์หรือว่าตลาดหน้าหนาวจัดไปให้วัยรุ่น จัดไปยาวๆเลยครับผม